JOY UNIVERSITY
JD CENTRAL สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ JOY UNIVERSITY แหล่งเรียนรู้ออนไลน์เพื่อยอดขายสูงสุดของผู้ขายคนพิเศษ JD CENTRAL ค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันจอยค่ะ มีหัวข้อที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ Marketing Tools นะคะ หรือเครื่องมือทางการตลาดนั่นเองค่ะ โดย Marketing Tools นะคะ นอกจากจะช่วยกระตุ้นยอดขายของคุณแล้วนะคะ ยังจะช่วยให้ลูกค้านะคะ สนใจร้านค้าของคุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และทุกท่านทราบไหมคะว่า Marketing Tools นะคะ หรือเครื่องมือทางการตลาดของ JD CENTRAL เรามีทั้งหมดกี่แบบคะ จอยจะให้เวลาคิดนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะ เครื่องมือทางการตลาดนะคะ หรือ Marketing Tools ของเรานะคะ มีทั้งหมดอยู่ เก้า อย่างด้วยกันเลยค่ะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง นะคะ โปรโมชั่นค่ะ สอง คูปองนะคะ สาม Presale ค่ะ สี่ Share Buy นะคะ ห้า Shop Shop ค่ะ หก Seller Highlight ค่ะ เจ็ด แคมเปญนะคะ แปด Affiliate ค่ะ และ เก้า นะคะ Group Discount ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ หัวข้อที่จอยจะมานำเสนอนะคะ ก็คือเรื่องของโปรโมชั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะของ JD CENTRAL เรานะคะ ประกอบด้วย สี่ แบบด้วยกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือลดราคาค่ะ เป็นการนะคะที่ผู้ขายตั้งราคานะคะ ให้ต่ำกว่าราคาปกตินะคะ โดยระบบค่ะจะแสดงนะคะเปอร์เซ็นต์ราคาที่ลดเอาไว้นะคะ ในหน้าของสินค้าค่ะ ต่อมานะคะ โปรโมชั่นของแถมค่ะ เป็นการที่ผู้ขายกำหนดไว้นะคะว่าซื้อสินค้าชนิดหนึ่งจะได้รับของแถมนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ โดยโปรโมชั่นของแถมนะคะ จะมีสัญลักษณ์ Free Gift ค่ะ ติดเอาไว้นะคะ ตรงหน้าสินค้าค่ะ โปรโมชั่นถัดไปนะคะ จัดเซตลดราคาค่ะ เป็นการนำสินค้านะคะ ตั้งแต่ สอง เอส เค ยู ขึ้นไปค่ะ มาจัดเซตกันนะคะ จากนั้นก็ลดราคาให้ลูกค้าค่ะ ซึ่งจะมีการขายในราคาที่ถูกกว่าเมื่อซื้อแยกค่ะ โดยข้อดีของการจัดเซตลดราคานะคะ จะช่วยให้ผู้ขายนะคะ สามารถขายสินค้าได้มากกว่าเดิมนะคะ ในการขายต่อครั้งค่ะ และโปรโมชั่นที่ สี่ ค่ะ ก็คือการซื้อครบลดราคา จะเป็นการลดราคาแบบขั้นบันไดนะคะ การลดราคาแบบนี้จะเป็นการที่เมื่อลูกค้าซื้อของในราคา เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาท จะได้ลดในราคา เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อของในราคาที่มากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าต้องการส่วนลดที่มากขึ้นนะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของเรื่องโปรโมชั่นนะคะ การสร้างโปรโมชั่นนะคะในระบบหลังบ้าน JD Central Seller Center จะเป็นอย่างไรนะคะ จอยจะทำการแนบคลิปวิดีโอวิธีการสร้างโปรโมชั่น ซึ่งจะอยู่ใน JOY UNIVERSITY เว็บไซต์นะคะ อีกหนึ่งช่องทางการเรียนรู้ของเราค่ะ เราจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรา และสามารถติดตามวิดีโอแอนิเมชันรวมถึงคู่มือที่น่าสนใจต่างๆ ได้ที่ JOY University เว็บไซต์ แหล่งเรียนรู้ออนไลน์เพื่อยอดขายสูงสุดของผู้ขายคนพิเศษ JD Central นะคะ